ทุกคนทุกคน เมื่อวานนี้เราไปฉีดวัคซีนกันโควิด สิบเก้า เราได้รับผลข้างเคียงอย่างหนัก คือเรากินจุกว่าเดิม หิว หิวมาก หิวจนทนไม่ไหว ต้องลุกขึ้นมาหุงข้าวกินตอนสามทุ่ม เมื่อวานนี้เราไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เราบำรุงร่างกายด้วยไข่ขาวเจ็ดใบ วันนี้ลดมาเหลือสองใบ เป็นน้ำข้าวไข่ขาว ทำกินเหมือนเดิม สองใบเหมือนเดิม ตอนนั้นเรากลัวในการฉีดโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า มาก เราเลยต้องบำรุงไข่ขาวถึงเจ็ดใบ แต่เราเป็นคนที่ดื่มน้ำวันละหนึ่งขวดตอนเช้าอยู่แล้ว เขาบอกว่าให้ดื่มน้ำมากๆ พักผ่อนให้เพียงพอ เราก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องในการดื่มน้ำ ตอนนี้เราฉีดวัคซีนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีแล้ว เราก็ยังไม่มีอาการผิดปกติอะไร ไม่มีไข้ ไม่มีอะไรเลย หรือว่าไม่เป็นผล เขาฉีดกัน เขามีอาการข้างเคียงกันมากมาย แต่เราไม่มีอะไรเลย มีเพียงกินเก่ง ต้องลุกขึ้นมาหุงข้าวกินตอนสามทุ่ม ไม่ไหว นี่คือน้ำข้าวไข่ขาวที่เราทำไว้กินดีกว่าอุ่น ต้องดื่มขณะอุ่นๆ น้ำข้าวไข่ขาวนี้บำรุงไตนะจ๊ะทุกคน แต่ความจริงอาจารย์สุทธิวัฒน์คำภาเคยสอนไว้ว่าของขาวบำรุงปอด ของดำบำรุงไต แล้วทำไมน้ำข้าวไข่ขาวถึงบำรุงไตนะ ไม่เข้าใจ ถึงอย่างไรก็กินดีกว่าอาจจะบำรุงปอดด้วยก็ได้ เพราะเป็นสีขาวๆเนาะ มากินกันเลยจ้ะ เครียดมาก ผลข้างเคียงการฉีดวัคซีนของเราต้องเป็นแม่หมูแน่ๆเลย เพราะว่าหิว กินเก่งกินจุ อืม อุ่นๆ กินแล้วอุ่นท้องจังเลย อย่าลืมนะจ๊ะ กินน้ำ ตื่นมาตอนเช้าวันละหนึ่งแก้วก็ยังดี แต่เรากินวันหนึ่งขวด หนึ่งขวดก็คงจะเป็นหนึ่งแก้วนั่นแหละเนาะ อืม ชื่นใจ อร่อยอร่อยทุกคนลองไปทำกินดูนะ บำรุงไตอาจจะบำรุงปอด